สวัสดีพี่น้อง ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมของเด็กน้อย อันเฮียนใดบ้านใดพาไปเที่ยวไสบอกกันแหน่เด้อ แต่เฮียนนี่พามาเที่ยวพัทยาพี่น้อง นี่ อยู่ฮาร์เบอร์พัทยา ว่าสิพาไปเล่นน้ำทะเลล่ะ แต่ว่ามื้อนี้ทรงฮ้อน อีแม่ก็เลยพามาฮาร์เบอร์พัทยา อยู่เส้นพัทยากลางพี่น้อง เอ้ย หม่องเล่นก็หลายหลายพี่น้อง นี่แหล้ว มุดเข้ามุดออก พามาเปลี่ยนบรรยากาศการเล่น เพราะซุเทื่อก็ไปเล่นอยู่โรบินสันร้อยเอ็ดนั่นล่ะพี่น้อง เล่นก็แป๊บๆดอกหวา แต่อันนี้มันมีแนวปีนอันนั้นแนวปีนอันนี้ ก็ม่วนไปหั้นแหล้วบัดทีนี้ นี่มุดเข้าหั้น ออกหั้น ใส่นี่ออกนี่ใส่หั้นอยู่นี่ล่ะพี่น้อง หม่องปีนหม่องป่ายหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ก็พาอีแม่มาสูงฮ้าย อีแม่ก็ละย้าน ส่วนลูกชายน้อยข้อยบ่ย้านหยัง ไปได้เบิดซุหม่อง บ่เคยย้านอิหยังจักเม็ด เบิ่งแหน่ อ้ายไปไสน้องก็ไปนำ แม่ก็ต้องตาม หม่องปวดขาข้อยมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เอ้ย เล่นอยู่นี่เบิดมื้อนี่ก็ปวดคิงอยู่เด้ ถึงบ่เบิดมื้อแค่ชั่วโมงเดียวก็ปวดคิงพี่น้องเอ้ย เตรียมยาแก้ปวดด่วนเลยพี่น้องเอ้ย